มาอยู่กับบิ๊กนะคะ ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่สงสัยกันมาเยอะมากๆเลยนะคะคำถามก็คือว่านะคะออกรถฟรีดาวน์นะคะ แต่วันที่ไปรับรถแล้วทำไมต้องใช้เงินรับรถนั่นเอง เดี๋ยวต้องขออธิบายนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับการฟรีดาวน์ก่อนนะคะสำหรับฟรีดาวน์นะคะ ขึ้นอยู่ที่เครดิตของพี่ๆของผู้เช่าซื้อทุกท่านนะคะ พี่ๆนะคะสามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ว่าทำยังไงได้ถึงจะได้ฟรีดาวน์เนาะไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะสำหรับค่าใช้จ่ายในการออกรถนะคะ จริงๆแล้วทางโชว์รูมนะคะ ขึ้นอยู่ที่ทางโชว์รูมของแต่ละโชว์รูมนะคะ ว่าเขาจะมีโปรโมชั่นนะคะ หรือว่ามีการดูแลในส่วนของค่าใช้จ่ายตัวนั้นหรือเปล่านะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีค่าดำเนินการจากไฟแนนซ์หรือว่าจะเป็นภาษีพรบนะคะ ค่าโอนนะคะต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็ขึ้นอยู่ที่โชว์รูมนั้นๆนะว่าเขาจะดูแลค่าใช้จ่ายส่วนนี้หรือเปล่า สมมุติว่าเราได้ฟรีดาวน์นะคะ วันรับรถจริงนะคะ ถ้าเกิดเขาดูแลค่าใช้จ่ายดำเนินการให้เรานะคะ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกับตี๋ยอยักษ์การันของเรานะคะ ของเราเนี่ยฟรีค่าดำเนินการก็คือเราดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าภาษีพรบหรือว่าค่าจัดไฟแนนซ์นั่นเองสำหรับใครนะคะที่อยากจะออกรถฟรีดาวน์วันรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจรีบคอมเมนต์กันเข้ามา สวัสดีค่ะ